สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า อ้าว มาได้ไง ไหนบอกว่าวันนี้จะไม่ลงคลิป พอดีแก้วทำธุระเสร็จแล้วนะครับ ยังพอมีเวลาเหลือ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ชมกัน วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชม มาชมการเล่นทหารที่ยังไม่เคยเล่นจริงๆจังๆเลยนะครับ นั่นก็คือการเล่นมังกรเพลิงนรก เอาจัดไป ช่องแก้วกล้าทำการ cast เกม Clash of Clans ให้ชมกัน มีทั้งสุดปล้น สุด war และข่าวอัปเดตใหม่ๆ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งนะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือน นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนแก้วกล้าได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชร เติมแพ็กเกจ หรือบัตรทองคำ แก้วจะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆ จากทุกการเติมของคุณผู้ชม ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมา ขอบคุณจากใจจริง สำหรับฐานที่ใช้จะเป็นการใช้มังกรเพลิงนรก สิบสาม ตัว ก็จะเอาไปเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีโกเลมน้ำแข็งมีบอลลูนไปด้วยนะครับ น้ำยาที่ใช้นะครับผมเลือกใช้เป็นน้ำยาค้างคาวหกขวด ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแจ่มมันจะโอเคไหม แต่จะลองดูนะครับ แล้วก็ถังแคนนะครับขอเป็นเยติปินเนาะ โอเค เมื่อเราพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราทำการโจมตีกัน ก็โจมตียังไง ไม่ยากเลยนะครับ ผมเองจะทำการใช้คิงควีนลงไปก่อนครับ ก็ทำการโจมตีด้านข้างก่อนเลย มาดูกันว่าเราจะเข้าด้านไหนดี ผมว่านะครับด้านล่างมันไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากลัวเนาะ ก็น่าจะไม่ต้องกังวลใจไป เราจะเข้าจากทางด้านบนละกัน ก่อนเข้านะครับผมเองทำการใช้มังกรเพลิงนรกลงไปนะครับ ก็ปล่อยบอลลูนลงไปก่อนครับ เช็คกับดัก แล้วก็ปล่อยมังกรเพลิงนรกลงไปนะครับทางด้านขวามือ มันก็จะโจมตีเข้าไปที่สิ่งก่อสร้างหรือว่าอาวุธนะครับ ก็จะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ดูดเลือดปิดปึ๊ดนะครับ แล้วก็พังลงไปนั่นเอง โอเคนะโจมตีได้นิดๆหน่อยๆเนาะ ปล่อยลงไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวละกัน แล้วก็จะปล่อยไปด้านขวามือหนึ่งตัวนะครับ โจมตีเข้าไปที่ที่ขุดเจาะน้ำดำด้านขวามือ ก็จะตัดทางด้านข้างได้แล้วนะครับ จากนั้นผมเองจำการใช้คิงและควีนที่มีนะครับลงไป ทางด้านไหนดี ผมจะปล่อยคิงนะครับลงไปด้านซ้ายมือละกัน แล้วก็ปล่อยควีนลงไปนะครับด้านซ้ายมือ เพื่อที่โจมตีบริเวณด้านซ้ายมือให้พังลงไป ควีนของเราก็อาจจะขยับขึ้นไปด้านบน โจมตีกับป้อมธนูที่อยู่ด้านบนนั่นเอง เราจะโจมตีด้านซ้ายนะครับให้พังลงไป ค่อยๆโจมตีไป โจมตีไปนะครับมาดูกันว่าเราจะได้มากน้อยเพียงใด จากนั้นคิงไปด้านล่างครับ ก็ทำการใช้ skill มาลิกเทวดานะครับเข้าไปที่ปูวเดนเนาะ ก็จะโจมตีด้านล่างได้นั่นเอง ถือว่าไปได้สวยเลยทีเดียวกับการโจมตีนะครับ ผมเองก็จะทำการใช้ทางฝั่งของ บอลลูนที่มีนะครับลงไปด้านบนหมดเลย แล้วก็จะปล่อยมังกรเพลิงนรกลงไปนะครับด้านบน แล้วก็ทำการปล่อยปูเดนลงไปนะครับ ใช้ในแม่บ้านลงไปดีไหม คิดว่ายังไม่ต้องใช้ดีกว่าเนาะทำการใช้แมวแช่แข็งแช่ไปที่ป้อมพุกก่อนเลย แล้วก็จะทำการใช้เรือเหาะรบที่มีนะครับพุ่งเข้าไป ก็จะพุ่งเข้าไปที่บ้านนั่นเอง ผมจะทำการใช้ในแม่บ้านที่มีนะครับลงไปตรงนี้หนึ่งขวดเลย เอ้ยมีกับดักทอร์นาโดหมุนติ้ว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 นะครับพัดเข้าไปแช่แข็งไปหนึ่งทีสองทีนะครับด้านใน แล้วก็จะทำการโจมตีต่อไปนะครับปูเดนเข้าไป เองทำการใช้ skill อีโทโนทงของปูเดนนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำยาค้างคาวนะครับลงไปแช่แข็งไปที่ป้อมเอ็กโบอินฟโนก่อนเลย แล้วก็ปล่อยกระน้ำแข็งลงครับลงไปด้านขวามือ แล้วก็คิดว่าด้านขวามืออีกหนึ่งทีละกัน จากนั้นก็จะแช่แข็งไปที่ป้อมอินฟโนนะครับที่อยู่ด้านขวามือ อาวุธที่เป็น single target นะครับก็เหลือไม่เยอะมากแล้วนะครับก็จะเป็นป้อมธนูนะครับแล้วก็ป้อมพูนั่นเองที่โจมตีได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าป้อม Inferno เส้นนี้นะครับจะยังไม่พังลงไป จึงทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับมาถึงมาถึงก็แป๊กเลยนะครับยังโชคดีที่ได้สองดาวแต่เราตั้งใจจะมาทำสามดาวก็ถือว่ายังตีได้ไม่ดีพอนะครับอาจจะเข้าผิดด้านนะครับหรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมเอาวิเคราะห์ได้นะครับว่าผมลงผิดยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับว่าควรจะเข้าด้านไหนยังไงจะได้ไปแก้ไขกันตอนนี้นะครับฐานของเราก็จะยังคงเหลืออยู่นะครับเป็นโกเลมน้ำแข็งครับเอามาเพื่อที่จะให้ป้อมพ่อมดโจมตีเข้าไปที่โกเลมน้ำแข็งครับไม่โจมตีกับค้างคาวนั่นเอง โอเคครับก็จบไปกับตาแรกครับกับการเล่นมังกรเพลิงนรกนะครับได้มาสองดาว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการประเดิมที่พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่สองกันต่อเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับกับการโจมตีมาดูกันว่าไม้ที่สองเราจะได้สามดาวหรือไม่ จากการวางแผนนะครับผมเองจะโจมตีกับป้อม Inferno ห้าเส้นนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือก่อนเลยเข้าทางนี้น่าจะดีนะครับเฮ้ยแต่ถ้าเข้านะครับเราอาจจะเจอกับป้อม Air Sweeper เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ายังไงดีไอ้แก้ว ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะตัดทางด้านซ้ายก่อนเลยนะครับเป็นการใช้ บอลลูนลงไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ปล่อยมังกรเพลิงนรกลงไปหนึ่งตัวโจมตีบริเวณด้านซ้ายมือให้พังลงไปก่อนเลย จากนั้นนะครับผมเองจะตัดทางทางด้านด้านบนแล้วกันนะครับก็จะปล่อยบอลลูนแล้วก็ปล่อยมังกรเพลิงนรกลงไป แล้วก็ด้านขวาดีไหมเอาหน่อยแล้วกันเนาะก็ปล่อยลงไป จากนั้นนะครับผมเองจะปล่อยคิงและควีนครับลงไปทางด้านขวามือล่างก็จะปล่อยลงไปซูมออกนิดนึง <laughs> นี่นี่ไม่นิดแล้วนะผู้ชมชอบเซลชอบแซวนะครับว่านี่ก็ซูมไม่นิดแล้วนะครับก็ทำการใช้คิงลงไป ไปด้านขวามือนะครับก็จะขึ้นที่ไปด้านขวาอาจจะได้ควีนเนาะมาดูกันว่าเราจะได้ควีนหรือไม่นะครับจากการโจมตี ควีนของเราเข้าไปนะครับเจอกับป้อมเอ็กโบ คิงของเราเข้าไปนะครับทำการใช้ skill มาริโทดานะครับใส่เข้าไป แล้วควีนของเราเข้าไปนะครับก็อาจจะตายลงไปทำการใช้บอลลูนลงไปนะครับหมดเลย แล้วก็ปล่อยมังกรเพลิงนรกลงไปนะครับปล่อยปูเดนลงไป นั่นไม่บ้านครับผมก็ลังเลนะครับว่าเราจะใช้ดีไหมควรที่จะใช้เลยนะครับหรือว่าจะเก็บไว้ใช้ในจังหวะสำคัญมันก็คิดยากเหมือนกันนะ ก็จะเข้าไปกันนะครับผมเองจำการใช้น้ำยาบ้านที่มีนะครับลงไปใกล้ๆบ้านละกันก็ตรงนี้ละกันนะครับแล้วก็ปล่อย เรือเหาะรบลงไปนะครับเข้าไป เหมือนว่า Inferno Dragon ไม่ใช่ Inferno Dragon นะครับจะตายลงไปทำการแช่แข็งไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำยาค้างคาวลงไปนะครับปล่อยน้ำยาแช่แข็งลงไปอีกหนึ่งทีละกัน เละตุ้มเป๊ะนะครับไปนี้เละตุ้มเป๊ะบอกเลย แช่ไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็แช่ไปด้านขวานะครับปล่อยโกเลมลงไปนะครับด้านขวาด้านซ้ายนะครับโอ้โห โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลยนะก็ยังไม่ได้สามดาวนะครับเล่นเล่นยากจริงๆเลย คือผมเองครับมีความคิดว่าถ้าเราจะเล่นมังกรเพลิงนรกนะครับโดยใช้เยอะๆเลยนะครับอย่างเช่นใช้สิบตัวขึ้นไปนะครับผมว่ามันมันทำสามดาวยากนะ มันมันไม่ง่ายเลยนะแต่คุณผู้ชมนะครับมีสูตรมีเทคนิคในการทำสามดาวด้วยมังกรเพลิงนรกครับใช้หลายๆตัวนะครับสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ได้นะครับผมเองจะมาอ่านและลองทำตามดูนะครับเผื่อว่าเราจะได้สามดาวบ้างนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชม หมายที่สามกันเลย มาชมหมายสุดท้ายกันดีกว่านะครับมาดูกันว่ามาเทพแก้วกล้านะครับจะทำการโจมตีได้สามดาวหรือไม่ผ่านไปแล้วสองตานะครับยังคงแปลกแปลกเหมือนเดิมยังไม่มีตาไหนได้สามดาวเลยนะครับมาดูกันว่าตานี้นะครับเจอบ้านที่ไม่โหดมากครับแล้วก็คิดว่าน่าจะพอไหวอยู่เนาะมาดูกันว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับโดยเราจะเข้ายังไงนะครับดูเหมือนว่าป้อมเอ่อป้อม พ่อมดนะครับจะอยู่ด้านในหมดเลย ผมพอมองออกแล้วนะครับว่าจะเข้ายังไงเราจะปล่อยคิงไปด้านขวานะครับปล่อยควีนไปด้านขวาใช้เครื่องจักรเป็นเรือเหาะรบที่เป็นเพียงแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็ทำการใช้ ตัดทางเราจะตัดทางดีไหมผมว่าเราไม่ต้องตัดทางดีกว่านะครับลองไม่ตัดทางดูนะครับว่ามันจะเป็นเช่นไรใช้ skill หมัดเหล็กเทวดา ก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ queen จะเดินไปด้านบนนะครับ king เข้าไปด้านซ้ายมือ โอเคนะครับผมจะไม่รอช้านะครับทำการใช้ ทางฝั่งของ บอลลูนนะครับลงไปด้านล่างหมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อย มังกรเพลิงนรกลงไปนะครับปล่อย ปูดินลงไปนะครับแล้วก็ทำการใช้น้ำมันบ้าลงไปเลยนะครับแช่แข็งไปที่ป้อมอินฟโนและก็ป้อมอินซีนะครับจากนั้นก็จะทำการใช้ น้ำยาแช่แข็งแช่ไปที่อะไรดีแช่ไปที่ป้อมอินซีเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบลงไปนะครับปล่อย โกเลมน้ำแข็งยังไม่ต้องใช้นะครับก็จะทำการแช่แข็งไปหนึ่งทีนะครับที่ป้อมอินฟโนและก็ป้อม เอ่อป้อมอินซีนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ก็ยังคงจะแป๊กเหมือนเดิมนะครับเพราะกันว่าเราจะทำได้มากน้อยเพียงใดใช้น้ำยาค้างคาวนะครับลงไปที่ป้อมพ่อมดก่อนเลย แล้วก็จะมีน้ำยาแช่แข็งน้ำแช่หนึ่งทีนะครับไปที่ ทางฝั่งของป้อมพ่อมดด้านขวาละกัน เพิ่มแข็งลงไปนะครับแล้วก็แช่แข็งไปหนึ่งที่พอมันจะเพิ่งเป่าเกือบเกือบเกือบ โอเคนะครับ โกเลมของเราก็จะเข้าไปที่ขวามือนะครับดูเหมือนว่าค้างคาวจะตายลงไปจากการโจมตีของพ่อมดนะครับคือถ้าจะเล่นสุดนี้นะครับที่ต้องระวังก็คือป้อมพ่อมดนั่นเองเพราะว่าเราใช้ค้างคาวเนาะการที่เราจะเล่นนะครับมันก็เลยยากนิดนึงหากว่าป้อมพ่อมดนะครับอยู่ด้านนอกเราสามารถที่จะทำการใช้โกเลมน้ำแข็งนะครับลงไปเป็นตัวล่อเป้าก็ดีเหมือนกันแต่แต่บ้านหลังนี้นะครับผมเองก็ใจร้อนครับรีบลงถ้ากดหาบ้านอื่นอาจจะดีกว่านี้นะครับทั้งที่บ้านนี้ก็ไม่ใช่บ้านโหดแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ไม่ได้ซ้ำดาว ยอมรับนะครับว่าผมเองยังไม่เก่งนะครับยังเป็นแก้วไก่อยู่นะครับก็ ก็ต้องฝึกอีกเยอะนะครับกับการเล่นนะครับใครเคยเล่นมังกรเพลิงนรกบ้างครับแล้วได้สามดาวนะครับช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่าเล่นยังไงแล้วได้สามดาวนะครับผมเองไปไม่ถึงคำว่าสามดาวเลยนะครับเล่นยังไงก็แป๊กอย่างนั้นนะครับ <laughs> ก็ยังคงไก่อยู่เหมือนเดิมเลย โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นอ่ามังกรเพลิงนรกนะครับที่เรามาเล่นกันก็ถือว่าเล่นยากครับผมคิดว่าถ้าจะเล่นนะครับอาจจะใช้เพียงแค่ สองถึงสี่ ตัวนะครับใช้ไม่เยอะเอาไว้เก็บเปอร์เซ็นต์ด้านข้างครับหรือว่าเอากำจัดลาวานะครับกำจัดตัวละครที่มีเลือดเยอะๆอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเป็นไปได้เนาะแต่หากว่าจะมาโจมตีแบบว่าใช้เป็นสิบตัวสิบสามตัวอย่างที่ผมเล่นเนี่ยผมว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะนะครับอาจจะต้องหาสูตรเจ๋งๆแจ่มๆนะครับมาเล่นกันวันนี้นะผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับการเล่นมังกรเพลิงนรกนะครับจบแล้วนะครับไม่เอาอีกแล้วนะครับน่าจะทิ้งช่วงไว้อีกนานเลยนะครับก่อนจะกลับมาเล่นกับตัวนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อที่ผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ